เมื่อมีคนล่วงลับดับขันธ์ไป ก็จะต้องมีการสวดอภิธรรม มีทำบุญตักบาตรหน้าศพ มีการฌาปนกิจศพเป็นระดับขั้นตอนต่อไป คือการสวดอภิธรรมนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คืออภิแปลว่าใหญ่ คือธรรมอันที่ยิ่งใหญ่ สมัยพุทธกาลนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเรา ท่านขึ้นไปโปรดมารดาอยู่บนสวรรค์ถึง 3 เดือน ท่านก็สวดอยู่นี่แหละ กุศลธรรมา กุศลธรรมานี่แหละ สวดให้นางฟ้าเทพบุตร และก็มารดาของท่านฟังอยู่บนสวรรค์ สวดอยู่อย่างนี้ แต่ปัจจุบันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็เอามาสวดให้ญาติโยมได้ฟัง ว่ากุศลธรรมา กุศลธรรมา คือกุศลและอกุศล คือความดีและความชั่ว ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มางานศพในวันนี้ ก็คงจะรู้ว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนชั่ว สิ่งไหนเป็นบุญ สิ่งไหนเป็นบาป ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่จะทำไม่ทำนั้นก็อยู่ที่ตัวเรา ว่าบุญอันไหน บาปอันนี้ บุญอันนั้น ถ้าเราสร้างไว้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราก็ต้องทำเอาไว้ อย่าประมาทในชีวิตที่กล่าวไปแล้ว คือเป็นคำสวดให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ฟังอยู่ปัจจุบันว่ากุศลธรรมะ คือกุศลและอกุศล คือความดีและความชั่ว ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ว่าพรุ่งนี้แล้วก็ทำ วันต่อไปแล้วก็สร้าง เพราะเราไม่มีโอกาสได้สร้าง โอกาสได้ทำก็ได้ เพราะความตายตายได้ทุกขณะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นั่งก็ตายได้ เดินก็ตายได้ นอนก็ตายได้ บางคนก็เดินข้ามสะพานก็ตายได้ บางคนเดินข้ามถนนก็ตายได้ บางคนเดินขึ้นบันไดก็ตายได้ ตายได้ทุกขณะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ดังนั้นญาติโยมอย่าประมาทในชีวิต อย่าประมาทในวัยที่กล่าวไปแล้ว ประการที่สองคือทำบุญตักบาตรหน้าศพ เพื่ออุทิศกัปปนาผลส่งไปให้กับคุณโยมแม่ทองคำ แหยมคง คุณโยมแม่ทองคำ แหยมคงนั้น ท่านก็ได้ล่วงลับดับขันธ์ไป ก็มีบรรดาลูกหลานทั้งหลาย ได้ร่วมทำอุทิศกัปปนาผลส่งไปให้ คือการทำบุญตักบาตรหน้าศพ แต่การอุทิศกัปปนาผลส่งไปให้นั้น เราก็ไม่สามารถรู้ว่าคุณโยมแม่ทองคำ แหยมคงนั้น จะสามารถรับได้ไม่ได้ เพราะในหลักพระพุทธศาสนาบอกว่า ผู้ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว จะรอรับส่วนบุญส่วนกุศล